เฮ้ยกดคำว่ากดลักกี้นะใครเข้ามากดลักกี้อะทางขวามืออะ
หรือไม่เหลือคนเดียวเนี่ย
เหลือคนเดียวใครอะ
ไอ้โน่
ฮัลโหลนี่มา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 
ไอ้เข่งไอ้เข่ง
เบาเสียงพี่โน่ก่อน
ใครไม่ได้เข้ามาก
ดยังกดลักกี้
อ๋อกดใช่ไหม
ใครปวดเยี่ยวไปเยี่ยวได้นะเพื่อนตอนเนี้ย
คือผมไม่รู้ว่ามันต้องกดไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ใครแบนวะ
เยี่ยวได้เหรอวะเพื่อน
อันนี้แบนนะอย่ากดมั่วนะ
ปากสามไม้หนึ่ง
เออกูแบน
ไม้สามปากหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเทลพูดเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์
อย่าลืมเอาแบนเลยแบนเลย
รู้ใจเริ่มเต้นว่ะสัตว์เอ้ย
นะเพื่อน
ไม่เป็นไรเรื่องปกติเว้ย
ไอ้เหี้ยปากสามไม้หนึ่ง
เขาเหวอเลยเขาซ้อมมาตั้งนานเล่นแผนบอกเขาเล่นแผน
สูตรไหนเนี่ยสูตรไหนเนี่ย
เขาบอกนิ่มนี่หว่า
เฮ้ยจุ่มเพื่อนเยอะๆนะเพื่อนจุ่มเพื่อนเยอะๆนะ
รักเพื่อนเยอะๆอย่าให้เดียวเพื่อน
ใช่
อ๋อนี่กูแบนข้างบนเนาะ
ตบมือตบมือ
มือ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 
มือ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 
เอาไอ้งอกเอาอีกรอบไอ้งอก
พอแล้วเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนกูแบนผิดกูแบนไม้สี่
บอยไม่ได้แบนไม่ได้
ไปกระดิกตีนไหม
มึงหรือเปล่า
มาเว้ยมาเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงรีบเอาของใส่ช่องก่อนเลยนะตอนหน้าหล่นลงพื้น
เออมึงใส่ของด้วยนะเอาของใส่ช่องนะใส่ยาใส่อาวุธนะ
ที่ชุบที่ชุบอย่าลืมด้วย
มาไม่นัวไม่นัว
เฮ้ยมันใส่อยู่แล้วไม่เหรออ๋อมันลุกออก
เรื่องอาวุธดีๆนะ
เรื่องไงอะ
นะเพื่อน
เฮ้ยลูกดิ
ใครเล่นอีกคนนึง
เฮ้ยปืน
เฮ้ยบ้องมันเลือกอาวุธก่อน
เฮ้ยมึงกด
ปืนน่ะ
กด EXC ได้กด EXC ได้นะ
ไม่อันนี้เขาเทสเฉยไม่ใช่หรอ
ไอ้บ้องทับซีเล็กบ้องทับซีเล็ก
เฮ้ยปืนกูอะ
เหลือ10 วิเหลือ10 วิ
ทับซีเล็ก
เฮ้ยมึงกด EXC เพื่อควักของได้นะเพื่อน
เฮ้ยปืนอยู่ไหน
นี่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 ใน
3 วิแล้ว
เฮ้ยอะไรปืน
อ้าวแล้วรีได้ปะรีได้ปะ
เฮ้ยปืนอยู่ไหน
บอกเขาก่อนเอาปืนไม่เข้าตัวอย่าเพิ่ง
ดันไม่เก่งดันไม่เก่งอังกฤษไปอีก
พิมพ์ไงวะ
มึงดูในเทียสอะดูในเทียส
ไม่เข้าตัวกูพิมพ์มานะกูพิมพ์มานะกูพิมพ์ละอาวุธไม่เข้าตัวกูพิมพ์ละ
เฮ้ยยังเราหยิบอาวุธกันไม่เสร็จเลยเขาวิ่งมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยเขาเล่น
เฮ้ยอาวุธไม่เข้าตัวครับ
ไม่
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อย่าไปเล่นดิอย่าไปเล่นดิ
อย่าไปเล่นดิอย่าไปเล่นดิ
เอ้ามันกดจีเกิดได้ด้วยเหรอ
กดจีเกิดได้ไม่ได้
กดได้ปะวะจีเกิดอ่ะ
ไม่เขา test เขา test อันนี้เขา test
อ๋อไอ้เหี้ย
มึงยิงปืนสิยิงกูทำไม
ไอ้เหี้ยบ้องอย่าตะโกนอย่างนั้นดิดูล็อกอ่ะ
กูตกใจ
เฮ้ยมันไม่เข้าตัวลิงตกใจอ่ะ
มันมีคำสั่งไม่ใช่เหรอ
ลูกกูยิงอาเฉินลูกกูยิงอาเฉิน
วางไกลเลย
ไอ้บ้องไปทำไงให้อาวุธไม่เข้าตัว
อย่าล็อก
กดจีเกิดได้ด้วยครับกดจีเกิดได้ด้วย
กดจีเกิดได้ด้วยกดจีเกิดได้ด้วย
กดจีเกิดได้ด้วย รั่วไอ้เหี้ย
แพ้แล้ว
เกิดได้โอ้
อะไร
คุยเดินไปเป็นหน้าอย่างงี้สามคนเลย
โอ้แพ้แล้ว
ได้ใครเนี่ย
ไอ้นี่ใครเนี่ยในซิตี้ซิกดังเลยนะเนี่ยวันเนี้ย
เขา test อยู่เปล่า
กดจีเกิดได้ด้วยเพื่อน
บ้องอย่าตะโกนดิ
เยี่ยแม่งดันมาโคตรไวอ่ะหยิบไม่เสร็จเลยแม่งมาแล้วอะ
เหี้ยแล้ว
ไอ้ควย
ไวอยู่หาย
อย่าลบไม่เอา
รั่วเลย
อุ้ย
ไว้เหี้ย
ไอ้เหี้ยหญิงไหมน่ะ
เฮ้ยเข้าดู
มา
กดลิฟต์ดิกดลิฟต์กดลิฟต์
ต้นสีเหลืองอ่ะเอ้ยไอ้เหี้ยล็อก
เฮ้ย
เลย
ใจเย็นเพื่อน
ไอ้เหี้ยมึงมีสติหน่อยดิ
ก็หลอกไงอ่ะอ๋อ
อะไรขึ้นหน้าจอมึงมีสติหน่อยดิ
เฮ้ยพี่เกียว
พี่เกียวพี่เกียว
คิดว่าอยู่ฝั่งเดิม
ไอ้เหี้ยบ้องแม่งโลกจริงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยว่องมั่วไปหมดเลย
ไอ้กิ่งนี้พอกันเลย
ไม่ก็ลืมอ่ะลืมดูไง
ตอนนี้ต้องพิมพ์คำสั่งอาวุธด้วยใช่ปะ
ไหว
ถ้าหยิบไม่เข้าหรือเปล่าถ้าหยิบไม่เข้า
โอเคออกมาละ
อันนี้ test ใช่ป่าวะ
test เต็มที่เต็มที่เหมือนกัน
ลองวัดลองวัดไป
เล่น เล่น
วัดเลยวัดเลย
เฮ้ยไอ้หลอดเวลามึงขยับคือลั่นมากเพื่อน
เออเพื่อนมันบูทเอง
เก็บแผนด้วยนะเก็บแผนด้วยไม่ต้องปล่อยหมด
ลองวัดไปเลย
เก็บแผนด้วย
กูรู้เลยคำว่าเก็บแผนนี่เผื่อ
เอาจริงเอาจริงเผื่อแพ้เผื่อแพ้เผื่อแพ้
ไม่เพื่อนมือตบมือ
ตบแล้วไปตบแล้วไปก่อน
เจ็บเจ็บเจ็บ
ว่อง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 อาวุธมาไหมอาวุธมาไหม
มา
เอาบ้างฟังกูนะหยิบมาเชแล้วมันก็กดตรงกลางอ่ะ
เก๋เพื่อน
เก๋
หยิบปากหลาม
สนับเหลือกูหยิบสนับได้วะ
เออกูขอหยิบสนับกับไอ้งอกนะถ้าสนับเหลือ
บ้องหยิบมาเชนะบ้องคิดในใจเสมอบ้อง
เอาหน่อยเว้ยเฮียแม่งแค่อดีตแชมป์เอาแม่งหน่อยดิ
อย่ารีบอย่ารีบเอา
สัตว์เอ้ย
เราแชมป์ ADK เราแชมป์ ADK
เออเฮีย
เฮ้ยเอาของใส่ช่องตลอดเอาของใส่ช่องตลอดเพื่อน
ผมอยากรู้ว่า
เฮ้ยกูมาเกิดดูไว้เอ้ย
เฮ้ยดูไว้ตั้งแต่เรา
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
อัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับเฮ้ยกูกดเฮียอะไรไม่ขึ้นเลยเนี่ย what the fuck
ตามมาช่วยก่อนเพื่อน
เออว่องว่องว่อง
เฮ้ยตามมาช่วยกูดิ
เออเทว
กู
เฮ้ยเดี๋ยว
กู
จับมาเก่ง
มึงแม่งดีสัตว์แกงใหญ่แน่แกงใหญ่แน่
ไอ้เหี้ย
ว่องเอาไอ้ว่อง
โอ้ยมา
เขามาแล้วเขารอด
ไอ้โง่ไอ้โง่ล้มหนึ่งล้มสองล้มสองล้มสอง
รับเลยรับเลยรับเลย
รับ
กูล้มกูล้มกูล้มเหมือนกัน
ยิงแอบมันตู้ได้ยิงแอบมันตู้วะ
ล้มอีกล้มอีกล้มอีก
ฮะฮะ
ฮะกูตาย
ตอนนี้เก็บแผน
อันนี้เก็บแผนตอนนี้เก็บแผน
ตายไปแล้วตาย
เก็บแผนเก็บแผนตอนนี้เก็บแผน
แล้วมีกูฆ่าคนเดียวอ่ะเอ้า
เป็นล้มเป็นล้ม
ตอนนี้เก็บแผนเก็บแผน
เก็บแผนเก็บแผนเก็บแผนโอ้โหไอ้มา
อ้าวเหี้ยทำไมเป็นเหลือกู
มัม
ทำไมทุกอย่างไปไวมากเลยวะ
โอเคเก็บแผนโอเคเก็บแผน
อะไรวะ
มัมกูโดนลุมพี่อะไรอ่ะเพื่อนไปไหนหมดอ่ะเฮ้ย
เรียบร้อยแล้ว
ดูสกอร์ข้างบนดิบอสหายไป10 คนอ่ะบ้องบ้องบ้องเพื่อนเมื่อกี้ไม่เอา
ไม่ได้นะแบบเมื่อกี้
บ้องแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะ
ไม่เอากูไม่ลงแม่งไม่มีสิทธิ์แม่งเอากูไม่ลง
เพื่อนครับดูรีไวเกิดอ่ะ
ไหนวะใช่เหรอ
เนี่ย
ยังไม่ตาย
กูเจอเหี้ยอะไรเนี่ยแต่ละองค์
เกิดมายิงไงยูโน่เกิดมายิง
เมื่อกี้จังหวะซ้ำนัวมากเลย
เก็บแผนไม่กี้เก็บแผนเพื่อนเก็บแผน
ดีแล้วดีแล้วอย่าให้แม่งรู้อย่าให้แม่งรู้อย่ารู้กลิ่นเราเนี่ยเก็บไว้ดีแล้วเว้ย
เชื่อใจในน้องกู King of Weapon มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเกิดฝั่งนึงอ่ะนั่นอ่ะมันใส่หมวกอ่ะ
คนเดิมเลย
คนเดิม
อย่าง
300โชว์ไป
โชว์หน่อย
ขอไม่แย่งกันนะขอไม่แย่งกันนะเปิดมายิง
เฮ้ยกระทืบดิกระทืบดิ
นั่นไง
ไม่ต้องยิงไหมอ่านให้ตายแล้วป่ะต้องยิงป่ะอ่านให้ตาย
ยิงก็ได้เพราะให้ปิดไว้ไง
เสียงคนน่ากลัวเดี๋ยว
ที่เหลือไม่ใช่คน
มีใครหิวรอไปก่อนได้ไหม
วิ่งไปเลยนะวิ่งไปขวาเลยวิ่งไปขวาเลย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งขวามา
เฮ้ยใครวิ่งซ้ายอ่ะ
ยูโน่ยูโน่ฮะ
เฮ้ยเจอรอ
รอ
เฮ้ยดัน
เฮ้ยปืนมันอยู่บนโต๊ะก่อนนะ
ดันมากลางหน่อยให้เพื่อน
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
ขับปืนขับปืนหน่อยขับปืนหน่อยขับปืนหน่อยปืนโดน
ปืนลูกกลาง
หลังเล่นเนี่ยหลังเล่น
กูล้มนะกูล้ม
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยปืนโดนเห็นไหมนะ
พี่ปืนหาพื้นที่
กันบอลหน่อยยันเลยตาย
ให้กูตายกูตาย
ตะเกียร์จะตายแล้วตะเกียร์จะตายแล้ว
เจ็บ
เจ็บมากเจ็บมาก
ล้มกูล้มกูล้ม
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มวะไอ้ควย
จะตายนะจะตายนะสวยสวยสวย
ตาย
ตายตายตายไหม
ไม่กูไม่ตายกูไม่ตายกูล้ม
ไหวนะไหวนะเพื่อนเล่นด้วยกันหน่อยเล่นด้วยกันหน่อย
กูล้มนะกูล้ม
นะ
สวยเขาอีโมดเองสวย
มาเล่น
กูล้ม
หัวแดง
ไอ้
ล้มสองแล้วกูล้มสองแล้วกูล้มสองแล้ว
กูตายกูตาย
ไม่หักไปหน่อย
เฮ้ยมึงปิด
ตาย
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
กูชูไปขิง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 
โอเคโอเคออกให้
นัวไปเพื่อนนัวไปนัวไปเพื่อน
จะไม่มีใคร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไป
เดี๋ยว
กูโดน
ระวังจับปากฉลามหน่อย
กูกด ปืนไม่เล่นปืนไม่เล่น
กดยาวเลยยูโน่กดยาวเลยกดยาวเลย
มาร์คอยู่ไหน
กลัวก่อน
กูตายกูตาย
เฮ้ยเจนกูจะตายกูจะตายน้องกูจะตาย
ปืนลุกปืนลุกปืนลุก
ยืนเอง
ตอนดิ้งหน่อยวะ
ไอ้ลาน
พี่ว่าก่อนนะ
ตายตาย
ใหญ่ออกใหญ่ออกเดี๋ยวผม
ยิงปืนน่ะ
ยิงกระหน่ำไป
ปืนล้มปืนล้มล้มอีก
เฮ้ย
เขาชุบนะเขาชุบนะ
เฮ้ยเขารีนี่เขากดจีเกิด
ดีพี่ห้าคิวอ่ะ
เฮ้ยไม่เท่าไหร่นี่หว่าเฮียอดีตแชมป์สัตว์เอ้ย
อะไรอ่ะ
เฮีย
เป็นลิเกไหนเนี่ย
ไหวเพื่อนกูบอกแล้ว
รอบนี้เราไม่ได้กักแผนด้วยกี้เนี้ยรอบนี้เราจะใส่สุดเลยเออ
ยัง
เราชนะ1-0แล้วเพื่อน
เฮีย1-0มาดิ
1-0
เออ
ขอบคุณที่พาเรามาร่วม
เร็ว
เฮ้ยเล่นด้วยกันบ่อยๆนะเพื่อนคู่กันคู่มานะ
เอาใส่ช่องเลยนะ
จัดของจัดของ
วิ่งขวาเด้อ
เอ้ย EXC ขึ้นมานี่เลย
ใส่วุ้นเลย
ของเรียบร้อยของเรียบร้อย
วิ่งอีเสื้อ
วิ่งขวาอะวิ่งขวานะ
วิ่งขวานะวิ่งขวานะรีบเดี๋ยวเหลือ13วิเพื่อน
ขวาเลยปะขวาเลยปะ
เลตามองเลยหันตามองเลย
มีพี่โน่ไปตู้ซ้ายอะไร
ไอ้มาร์คล็อกใช่ปะไม่
ไม่กูวิ่งตัดกูวิ่งตัด
ไอ้บูล็อกให้หน่อยบู
มาแล้วมาแล้ววิเดียววิเดียวเงียบเงียบเงียบ
เอาหน่อยเว้ย
ไปเว้ยไปเว้ย
ตามบูตามบู
มา
มันน่าจะอยู่หมด
มันวิ่งซ้ายมันวิ่งซ้ายมันวิ่งซ้าย
รอตู้กูรอตู้กูรอตู้กู
รอเลยรอเลย
เขาอ้อมมากลางเห็นปะ รอ
มึงสั่งนะเทียว
รออย่างเดียวเลยปืนอ่ะปืนไปโยกไปตู้ขวาบอส
ล้มหนึ่ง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 
มันมุดมาซ้ายมา
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เดี๋ยวรอรับซ้ายมันน่าจะเอามาห้อยซ้ายแล้วก็รอเล่นตรงกลาง
ซ้ายมันเปิดสนับ
กูเล่นกับยูโน่
ล้มอีกล้มอีก
รอเลยรอเลยมันวิ่งกลับนะ
มีคนวิ่งขวาด้วย
พี่ต้องเกี่ยวซ้ายได้ปะเกี่ยวซ้ายยิงซ้ายได้ปะ ยิงซ้ายเลยยิงซ้ายแล้วเข้าซ้ายเลย
ล้ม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 
เดี๋ยว
ขวาล้มอีก
เฮ้ยดันได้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 
ยิงเลย
ปืนอยู่หลังตู้ปืนอยู่หลังตู้
ไม้ล้มไม้ล้มไม้ล้ม
สวย
ปืนล้มหนึ่งปืนล้มหนึ่ง
กดยาวเลยโยกกดยาวเลยกูเล่นซ้ายให้
ไม่ออกเลย
ล้มอีก
เอาตัวยิง
ตายเหี้ย
ปืนล้มสอง
นะผม
ตาย
ตายตายกาวไป
ไม้ตาย
ไม้ล้มสวย
สนับกูสนับจับกูสนับ
เฮ้ยปากหวานตาย
ล้มอีก
สวย
กูช่วยไม่เทียว
ล้มอีก
ตายกูตาย
มองใจ
จะตายแล้ว
ตายนะกูตายนะ
ตายปะ
ปืนปืนปืนอยู่หลังตู้คอนนะปืนหน่อย
เจ็บแล้วเจ็บ
พูดได้นะ
ยัง
พูดได้นะ
ชุบได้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 
ตัวหลังปืนปืนปืน
เอาเลยเบิ้ลเลยเบิ้ล
เอาปืนให้ตายดิปืนให้ตายดิปืนให้ตายดิ
มาดิมาเชียร์มาดิ
ไหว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 ใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องชุบแล้ว
เอาเฉินดิเอาเฉินดิเอาเฉินดิ
มาเชียร์อีโมอีโมหน่อยบอสบอสไปเลย
อย่าแย่งกันสองตัวอย่าแย่งสวย
สวยสวย
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวไหวไหวไหวแล้วไหว
สวย เหี้ย
สวยสวย
มาเว้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโบราณเป็นหน้าไอ้เหี้ยอิง
ดูล็อกไม้ตายอ่ะ
ไอ้สัตว์กูเปิดคีย์กูเปิดคีย์
สวยสวย
สวยมากสวยมากกูเห็น ช็อตสวยจัดเลย
เฮ้ยใครเก่งมาก
ใครแหลมอะใครแหลมใครแหลม
เบียร์ใครไว้สัตว์ เอาไปเก็บก่อน
ใครแหลมไม่ใครแหลม
คนที่13ผู้เล่นคนที่13
กำลังใจดีนี่เองว่าแล้วไม่ชนะหมดงาน
2 อาทิตย์
มาใจเย็นเรื่องอาวุธใจเย็น มา
จัดของจัดของจัดของ
เป็นพ็อปตามที่เราเซตไว้เลย เหมือนที่เทสอะ
ไอ้ลูกกลางไม่มีนะรอบนี้ วิ่งซ้ายวิ่งขวา
ขวาขวาขวาเหมือนเดิม
ขวาขวาขวาเรื่อยๆเลยครับบอส
ไม่มีลูกกลางแล้ววิ่งยาวเลยกัน แล้วกูท้ายสุดด้วยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทัน
เขาชอบปีนเล่นนะปืนคนนี้
ใช่มันจะเล่นเหลี่ยมเหลี่ยมไอ้นี่ไงเหลี่ยมเฟิร์สปืนก่อนอะ
มาเพื่อนวีเดียวไป
ไป
เอาวุธได้เอาวุธ เรื่องหวานไปเลย ไปเกี่ยวนะเห็นปะ แอบหลังตู้แรกเลย
เก็บ stamina
เขาจะอ้อมไปตู้ซ้ายเห็นปะ
เราเล่นกลาง
ยูโน่ชิดหน่อยยูโน่เดี๋ยวโดน
เป็นได้ไหมพี่บ๊อบแต่
เออแต่รอ
รอเลย
เขาอยู่ฝั่งนู้นเลยใช่ไหม
เนี่ยจะมาเห็นปะจะมา
มาเรามากลางเรามากลางเรา
ปืนพยายาม
มีซ้าย
นะบอลล้มคือเขาเปิดเลยนะใจเย็นนะ ซ้ายปืนไกลเห็นปะซ้ายปืนไกลเห็นไหม
ระยะไม่ถึงปะ
ปืนเขากว้างมือ
เขาจะเล่นนะเอ้ยยืน
เล่นขวาเล่นขวาเล่นขวาเดินมา
ไป
เล่นกลางเล่นกลางเล่นกลาง
มา
ให้เขาจับตัวหลุด
อ้อมหลังอ้อมหลังเขาเลยอ้อมหลังเขาเลยอ้อมหลังเขาเลย
มาตามเพื่อนมาตามเพื่อน
ยิงเกี่ยวยิงเกี่ยวเลย
ยูโน่ไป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  ตามกูตามเฮ้ยมาแล้วเขาอ้อมหลังมา
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยซ้ายดูดีๆ
เฮ้ยเล่นกลางเล่นกลางเพื่อนเล่นกลางเล่นกลางเขาเลย
สองเอ้ยครับสวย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 
เฮ้ยกูโดนยิงกูโดนยิงนะกูโดนยิงกูโดนยิงใจเย็น
ยูโน่ระวังหลังเข้ายูโน่ซ้ายเข้ายูโน่
หลังมาเต็มเลยยูโน่หมูมาก่อนกูดักอยู่กูดักมุมนี้อยู่
กูล้มกูล้มนะกูล้ม
ไม้หน่อย
กูล้มกูล้มอยู่
กูโดนสนับตัดกูโดนสนับต่อยยาวกูโดนสนับต่อยยาวมาก
กูโดนมาเชไล่
ล้มหนึ่ง
กูล้มสองกูล้มสองกูล้มหมดแล้ว
กูโดนขี้ว่ะ
ให้ไล่
ตาย
โดนขี้โดนขี้
กูช่วยไม่รอดกูช่วย
กูตาย
ตายตายตาย
ตายเยอะนะ
ไหวอยู่ไหวอยู่
กูล้มนะกูล้มนะเย้กูตกข้างบน
สนับต่อยยาวเลยว่ะ
ล้มอีก
ตายตาย
ไอ้หลอดขึ้นเพื่อนไอ้หลอดขึ้นเพื่อน
ข้างหลังล้ม
ไอ้หลอดขึ้น
กูล้มกูล้มกูล้ม
ล้มอีก ชุบได้ปะชุบได้กาดอยู่กาดอยู่กาดอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ยิง
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
โอ้เลือกเขายิงเขายิงกู
ได้อยู่ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ใจเย็น
โอ้โดนปืนว่ะ
ไอ้หลอดติดตัวชุบให้ได้เลย
อาเฉินล้วงกูเอ้ย กูสะดุดนะ เขาเล่น
ตายตาย
สวยสวยสวย
ตาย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 
ไหวไหวละ ลาลื้อ
ปืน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 ยิงกูนะ
ไม่เป็นไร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 เล่นลาลื้อได้
ไอ้ลาลื้อได้
สวยไหว
กูโดนยิงกูโดนยิงกูโดน
กูโดนยิงกูโดนยิงกดเรื่อยๆนะเพื่อน
บอสไหวไหม
ไม้สามกลัว
กูโดนอยู่โอ้ตาย
ไอ้งอขัดให้ร้านหน่อยเล่นได้
ต้องเอาปืนต้องเอาปืน
กูชุบไอ้ละไอ้ชุบไอ้บ๊อบ
ช่วยถึงบ้านเลย
ชุบไอ้บ๊อบใจเย็น
ลาได้โชว์ลาได้โชว์ละ
เขารีเรื่อยๆนะ
โดนยิงว่ะ
กูโดนทำร้อย
กูตื่นกูตื่นกูตื่น
กูโดนกดเรื่อยๆเลยเขาสับกู สับแล้ว สับไม่เข้า
ไอ้ละ
ตายตายตาย
สวยละ
ยืนเล่นกับผมได้อยู่ ปืนตายปืนตายปืนตาย
เฮ้ยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่เพื่อน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ลื้อเลยในวงไหวไหวไอ้งอกได้กูดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคไป
กูตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีแล้วดีแล้วสูสีแล้วสูสีแล้วสูสีแล้ว ไม่ช็อตตะกี้เนี้ยแม่งระแวงหลังเว้ยเลยไม่ค่อยกล้ายิงไอ้เหี้ยแม่งหลอกดันแล้วแม่งไม่ดันมาไอ้สัสข้างหลังกูก็ล็อกตั้งนาน
มึงยิงตู้คอนเทนเนอร์ได้นะเว้ยมึงเห็นป่ะข้างบน
ต้องมั่นใจ
ไม่เมื่อกี้
แต่กูเห็นมันวิ่งมาไงกูเลยถอยออกมา
เมื่อกี้เราต้องตามกันมาเว้ยเราช้าไปนิดนึงอ่ะ
มา
เลือก
เลือกวุฒิ
เอายาใส่ช่อง
เอาแซลมอนแป๊บ
เดินขวาเหมือนเดิมเพื่อน
ดูหน่อยรู้ว่ากลางมีไหมนะ
มี
น่าจะมีครับบอส
มีฝั่งนี้เรามี
10 วินะ
เริ่มนี้เป็นไม่ได้เขาอาจจะชนขวาเจอเรา
เราได้เปรียบในขวาตรงเนี้ย
แต่ก็ต้องโซนพื้นที่ให้หน่อย
ตรงนี้เราได้เปรียบ
5 วิ5 วิมาเพื่อนมาพบกันนะ
3 2
เอาวุธด้วย
1มาคว้าอู้เดินไป
ขอไม่ชนขอไม่ชน
กลางเมาส์ไม่มาใช่ปะวิ่งเข้านะ
อยู่ตู้นั้นไปอยู่ตู้นั้นไป มาดูตู้ขวา
เฮ้ย
มาแล้วนะ
เขาเปิด
มาตู้ขวา
เฮ้ยปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย
มาตู้ขวามาตู้ขวามาตู้ขวา โยตู้ขวา
ไปเลยไปเลยไปเลยกูเล่นกับยูโน่ไปเลย
เฮ้ยขยับมาตรงกลางขยับมาตรงกลางตรงกลางตรงกลางตู้ตรงกลางตู้ตรงกลางตู้ตรงกลางขวาเห็นป่ะยิง
เฮ้ยเราบีบได้นะเราบีบ
ได้โซนแล้วเนี่ยเราพื้นที่แล้วยิงฟรีอ่ะบอสเห็นป่ะการเลยการเลย การเสร็จแล้วออกเลยนะการได้เยอะการ
ล้ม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 
เฮ้ยออกเลยออกเลยออกเลย
ไปดิไปดิไปดิขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
เปิด
สวย
เฮ้ยสวย
สวยสวยบ้องบ้องบ้อง
เอาตัวยืนเอาตัวยืนเอาตัวยืนกระจายได้เลย
ล้มอีก
การ
โอ้โดนโอ้โหไม้ตอกลงไม้ตอก
กูล้มนะกูล้มกูล้ม
การ
ตายตาย
ตาย
ตาย
สวย
ปากหลามล้มกูปากหลามล้มกูบนคอนเทนเนอร์กูได้อยู่
ล้มอีก
ได้เล่นจริง
เขาจะชุบเขาจะ
ตาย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 
ตายตายตาย
ล้มอีกแล้วใจเย็นใจเย็น
กูล้ม
ล้มอีก
มันคือแล้วมันคือแล้ว
สวย
กูล้มกูล้ม
ตายตาย
สวย
ไล่ปืนหน่อยไล่ปืนหน่อยไล่ปืน
โทษละเอาเลย
เอ้ยปากหลามปล่อยเบิร์ดปล่อยปากหลามเบิร์ดปล่อยปากหลามเบิร์ด
ล้าออกได้ไหม
ได้ได้เพื่อนได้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 
ออกเลย
ได้ได้ได้เล่นเลยเล่นเลย
สวย
ทีบให้ทีบให้ทีบให้น้อง
เอาอีก
เที่ยวพี่ทีบ
กูลาได้ป่ะกูลาพี่ไม่ยิงนะกูลาพี่ไม่ยิงนะ
เที่ยวพี่
พี่โนยิงพี่โนยิงยิงยิง
ตัวท้ายแล้ว
คือแล้ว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 
สวย ตัวท้ายตัวท้าย
เดี๋ยวเบิร์ดเอาเบิร์ดเอา
เบิร์ดเอาเลย
กลัวพี่หลาดกลัวพี่หลาดกลัวพี่หลาดเอาเลย
เล่นเลยเล่นเลย
เอาใครชุบกันอ่ะ
เล่นเลยเล่นเลยไม่เป็นไรเล่นเลย
ยัดเลยยัดเลยยัดเลยไม่ต้องกลัวตายสวย
ไว้เพื่อนต้อง
เปิดกูได้กูบอกแล้ว
เก่งมากเก่งมากน้อง
ใครเปิดตัวแรกพูดหน่อยดิ
อีกวินเดียวอีกวินเดียว
สวยครับบอส เออเนี่ยเราเล่นโซนพื้นที่เรื่อยๆไว้เราจะได้เปรียบไว้ใช้พื้นที่ให้ดีกว่า
วินเดียวเพื่อนวินเดียววินเดียว
วินเดียววินเดียวปิดไปปิดไป
ตามกูมาเร็วๆนะเพื่อน
ปิดสกอร์หน่อยเว้ยวินท้ายได้ไอ้เหี้ย
เราเนื้อฝั่งไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะ
เซ็ตของเซ็ตของ เอายาใส่ช่องที่ชุบ
ถ้ามึงอยากเล่นเร็วทะลุเข้า
ซ้ายขวาซ้ายขวา
เอ้ยเอาตู้ร่องกลางเห็นป่ะ
เออตู้กลางอ่ะ
ซ้ายใช่ป่ะ
กลางนะซ้ายร่องกลางเลย
แล้วปืนเล่นไหน ปืนยิงตรงไหน
ซ้ายร่องกลาง ปืนเล่นตู้ขวาเนี่ย
เฮ้ย
ขวา
เราจะชิดขวาเราชิดซ้ายเราจะชิดขวาชิดซ้าย
ตู้ขวาของร่อง
อ๋อเห็นแล้วแล้ว
ลูกกลาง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 
ลูกกลาง
ไปมั่นใจเฮียหน่อย
ไปเว้ย
เขามาซ้ายเขามาเฮ้ยเขามาขวามาขวา
เราเล่นได้นะ
สวยดิสวยดิ
เล่นได้นะ
สวยดิครับ
ยิงกลางยิงกลางยิงกลางได้ปะ
ยิงดิยิงดิ
ยิงกลางยิงกลางยิงกลาง
เฮ้ยใจเย็นบ้องบ้องบ้อง
กูล้มนะยิงนะ
เอ้ยเตรียมรับกลางดันมาแล้วดันมาแล้ว
ดันแล้วดันแล้วรับเลย
รับดิรับดิรับดิ
ไม้ล้ม
สวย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 บอส
กูโดนยิงกูโดนยิง
ได้อยู่ได้อยู่
ปืนล้ม
เฮ้ยมาเช็คแล้วกูมาเช็คแล้วกู
เล่นตรงกลางหน่อยมาเล่นตรงกลางหน่อยตรงกลาง
สวยสวย
สวย
เอาให้ตายบ๊อบเอาให้ตาย
ไปล้มหนึ่ง
บอสบอสยิง
กดปืนไว้กดปืนไว้สวย
ช่วยช่วยอยู่ช่วย
กูล้มนะกูตัดมาให้ตัดมาให้
ผมอีก
ไม้ตาย
สวย
เอาอีกสวย
มา
ผมอีกเหี้ย
กูล้มกูล้ม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้ได้ได้
ใจเย็น
ได้
ไอ้กูปิด
ไปล้มสองไปล้มสอง
ปิดเลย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 สวยปืนตัวเดียวปืนตัวเดียว
ตามดิ
โกโกโก
เอาให้หมดดิเอาให้หมดดิเอาให้หมดดิ
บ้านเขาบ้านเขาอีกตัวหนึ่งบ้านเขาอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยโบรถเหรอ
ไม่เป็นไรพี่ได้นะบูได้นะ
ทำมุม
เบิร์เลยเบิร์เลย
สวยบัวลอย
โอ้ยสวยไม่เป็นไรสองตัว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 
ยิงปืนแล้วบ้องสามบ้องสาม
มองสามเจนมองสามเจนสวยตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวปิดสกอร์ตรงกลางตรงกลางตรงกลางหลงตรงกลาง
เอา
ตรงกลางตรงกลางตัวเดียว
สวยเหี้ย
สวย
กูทำโบด้วยโดนกู
สวย
เพื่อน
ของเจ๊ของเจ๊เก่งมากเลยเพื่อน
เก่งมากเพื่อนไอ้เหี้ยสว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 ยไม่ได้ฟุกเว้ยไม่ได้ฟุกเว้ยฝีมือไอ้จบยังเนี่ย
มีอีกไหม
นี่กูฝันอยู่เปล่าวะไอ้เหี้ยตบหน้าตัวเองแป๊บเฮ้ยฝันปะวะไอ้เหี้ยเฮ้ยฝันปะวะไอ้สัตว์
เก่งเว้ยเก่งมากเพื่อนเก่งมาก
เหี้ยแกโลเพทำได้เว้ย
บอสเปิดกล้องบอส
เปิดทำเหี้ยเลย
บอสเปิดกล้องบอส
เปิดทำเหี้ย